แต่ส่วนมากมันก็จะดมก่อนเนาะ
แต่ส่วนมากมันดม
พอดมเสร็จแล้วมันก็ไม่กิน
จ้ะ
อ๋อ นั่นผู้ชมครับเอาโยนให้ทั่วคอกเลย โอ้ เดี๋ยวกลิ่นออกเอง
จ้ะ
เดี๋ยวแมลงวันเดี๋ยวยุงออกเอง
จ้ะพอมันย่ำไปย่ำมาหรือมันก็ กลิ่นมันก็ออก
อ๋อนั่นเริ่มเหยียบแล้วนะคุณยายเนาะ
จ้ะ
แสดงว่าถ้าเกิดว่าวัวเหยียบต้นดาวเรืองที่เราโยนไว้เนี่ยมันจะมีพวกเหมือนกับน้ำออกมาเนาะ
จ้ะ
แล้วกลิ่นมันก็จะฉุน
จ้ะ
แมลงวันพวกยุงก็จะไม่อยู่ไม่ต้องจุดไฟไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องค่ะ อย่างนี้แหละแบบนี้ธรรมชาติสบายสบายแค่กางมุ้งให้เขา
ครับผม <laughs> ก็คือ
<laughs>
โยนเสร็จแล้วปุ๊บ
จ้ะ
ตอนเย็นมาก็ปิดมุ้ง
จ้ะก็กินเสร็จแล้วเขาก็นอน
นอน
จ้ะกินน้ำเขาก็นอนพักผ่อน
นอนจริง
จ้ะนอนจริงๆ
ๆวัวได้นอนนี่ดีไหม
ก็ยายก็ว่าดีนะ มันก็พักผ่อนของมันไป แต่ว่าถึงเวลานะ ถึงเวลาเขาก็ เราก็เอายามาให้เขากินสัก
ครับผม
3 โมง 4 โมงอะไรเงี้ยจ้ะ
อ๋อ แสดงว่าของคุณยายนี่ก็คือให้กินให้นอนเป็นเวลา
จ้ะ ก็ให้กินให้นอนเป็นเวลา
ดีไหม
ก็จะว่าดีต่อคนก็ดีจะว่าดีต่อสัตว์ก็ดีนะ เพราะเราฝึกเขา
ครับผม
ให้เขากินเป็นเวลาบางทีเราไปธุระเรากลับมาเย็น ก็ให้เขารู้เวลาไง
สวัสดีครับคุณยาย
ครับผมสวัสดีครับ
คุณยายเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับ
โอ้คุณยายเพิ่งจะเลี้ยงเองวัวน่ะ ได้กี่ปี3 ปีมั้ง
ทำไมถึงได้มาเลี้ยงครับ
อ๋อก็ อายุมากแล้วเนาะไปทำงานไม่ได้ก็เลย เอาวัวมาเลี้ยงอยากได้เหมือนคนอื่นเขา
อยากได้เหมือนคนอื่นเขา
จ้า
ครับผมพอเลี้ยงไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณยาย
ก็เหนื่อยหน่อย
เหนื่อยหน่อย
จ้า
แต่ว่าพอทำได้
แต่พอทำได้
ครับผมคุณยายเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรครับ
สายพันธุ์อะไรล่ะยายก็ไม่รู้ <laughs> สายอะไร
ไหน
อะไรนะเนี่ยไงชาเล่
ชาโลเล่ อ๋อ
ใช่
วัวลูกผสม
จ้า
มีทั้งหมดกี่ตัวครับคุณยาย
มี3 ตัวค่ะ
3 ตัว
จ้า
กี่ปีมาแล้วนะ
3 ปี
3 ปี
จ้า
ได้ลูกกี่ตัวแล้วครับนี่
ได้ลูกไอ แม่ตัวนี้เพิ่งจะได้2 ตัว กำลังท้องอยู่
ครับผม
จ้า
กำลังท้องอยู่
จ้า
ตัวไหนท้องครับคุณยาย
ท้อง เนี่ยตัวนี้แหละ
อ๋อคุณยายผสมพันธุ์ยังไงครับ
ก็เอา ตัวผู้ มา
ผสมตัว
จ้าผสมเป็นตัว
พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์เอาพ่อพันธุ์มา
ทำไมไม่ผสมหลอดล่ะครับ
ก็ไม่อยากผสมหลอดให้เขาผสมจริงไปเลยอย่างเงี้ย คือไม่อยากได้โหลดเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าลูกมันจะออกมาสมบูรณ์ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ
ครับผมความคิดเราคืออาจจะไม่ดีเท่ากับผสมตัว
จ้ะ
อันไหนผสมติดง่ายกว่ากันเท่าที่สังเกตนะ
ไอ้นี่เลย
ผสมตัวนะ
ผสมตัวจ้ะผสมตัวติดง่ายกว่า
อ๋อ ครับผมติดง่ายกว่า
จ้ะ
ครับผม ซื้อมาแพงไหมครับตอนนั้น
ก็ไม่ได้ซื้อค่ะ ของ น้องเขาให้มาเลี้ยง
อ๋อ
จ้ะของน้องเขาให้มาเลี้ยง
เลี้ยงแบ่งลูกแบ่งหลานกัน
จ้ะแบ่งลูกแบ่งหลาน
ครับผม แล้วได้เอาไปผูกข้างนอกบ้างไหมครับช่วงนี้
ผูกจ้ะ
ผูกช่วงเวลาไหนครับคุณยาย
ผูกเอาออกตอนเช้าก็บ่ายๆก็เอาเข้าคอกเข้าร่ม
เหมือนวันนี้ใช่ไหม
จ้ะเหมือนวันนี้เอาเข้าร่ม
ตอนเช้าเอาออกไปกี่โมง
เอาออกแต่เช้าจ้ะตอนสัก2 โมงหรือ7 โมงกว่าๆนี่เราเอาออกแล้วจ้ะพอ เที่ยง หรือบ่ายเราก็ต้องเอาเข้าร่มคืนเพราะว่าเขาร้อนสงสารเขา
อืม ครับผมอันนี้ดีมากเลยนะ
จ้ะ
สาเหตุที่อยากเอาวัวออกข้างนอกนี่เป็นเพราะอะไรครับคุณยาย
ก็อยากให้เขาเดินออกกำลังกายมั่ง
อืม
ให้ ขาเขามันจะได้ไม่นี่ไม่ เป็นอะไรอ่ะ
ขาอ่อน
ขาอ่อนแรงจ้ะ
อ๋อ แสดงว่าวัวของคุณยายไม่ค่อยได้เป็นโรคขาอ่อนแรงเนาะ
จ้ะ
ครับผมแล้ววัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับคุณยาย
ก็กินหญ้าข้าวฟางแค่นั้นเลยค่ะ
หญ้ากับฟาง
จ้ะ
หัวอาหาร
ไม่มีค่ะไม่มีงบไม่มี
รำ ธรรมชาติจริงๆอ๋อ
จ้ะธรรมชาติจริงๆไม่มีงบให้กินค่ะ
แล้ว ครับผม แล้วตอนเช้าให้กินอะไรครับคุณยาย
ตอนเช้าก็ให้กินหญ้ากินฟางมั่งตอนเย็นจ้ะผสมกันไป
อืม ครับผม
จ้ะ
แสดงว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติ
จ้ะธรรมชาติจริงๆ
ตอนนี้วัวราคาถูกนะ
จ้ะ
รู้สึกว่า หมดแรงเลี้ยงไหม
ก็ไม่หมดแรงเท่าไหร่หรอก ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเนาะอายุก็มากแล้วก็เลยก็
อื ม
เลี้ยงเขาไป
ครับผม
จ้ะ
ก็คือพอได้เลี้ยงเนาะ
จ้ะ
โหแต่ว่าคอกวัวนี่ค่อนข้างที่จะเหนียวเลยนะคุณยายนะ
เหนียวเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่เนาะพื้นที่มันแค่นี้เอง
อืม ครับผม
จ้ะ
แต่ว่าข้อดีก็คือได้เอาออกไปข้างนอกอ๋อ
จ้ะได้เอาออกข้างนอกมั่ง
ครับผม
จ้ะ
ออกเยอะนะครึ่งวันเลยนะ
จ้ะครึ่งวัน
ก็ช่วยได้เนาะ
จ้ะ
ครับผมแล้วคอกอย่างนี้วัวนอนได้ไหมครับคุณยาย
ก็เขาก็นอนอย่างนี้แหละค่ะก็ไม่รู้จะทำยังไง
อ๋อ ครับผม
จ้ะ
แสดงว่าเราถูกจำกัดด้วยพื้นที่เนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เละนะคุณยายนะ
จ้ะ จ้ะ
มันก็เหนียวเหนียวเนาะ
จ้ะ
ผมว่ามันก็นอนได้เนาะ
นอนได้
ถ้าเป็นน้ำนี่น่าจะยากอ๋อ
นั่นจ้ะยาก
คุณยายครับ การที่เรากางมุ้งอย่างนี้เนี่ยช่วยได้เยอะไหมครับ
ช่วยได้เยอะจ้ะ แล้ววัวยายน่ะไม่เป็นโรคด้วย
อืม
จ้ะ วัวบ้านอื่นเขาเป็นโรคนะ
ครับผม
แต่วัวยายไม่เป็นโรคค่ะ
คอกเดียวเลย
จ้าคอกเดียว
ได้ฉีดวัคซีนฉีดยาไหม
วัคซีนก็ คือไม่ไอ้นี่เลยอ่ะ
อ๋อธรรมชาติจริงๆครับผม
จ้า จ้าธรรมชาติจริงๆ
แต่ว่ากางมุ้งนี่ช่วยได้จริงๆ
จ้าช่วยได้
อันนี้คือหญ้าธรรมชาติเลย
จ้าธรรมชาติ
เกี่ยวมือหรือเกี่ยวเครื่องครับคุณยาย
เกี่ยวเครื่องจ้า
อ๋อ
เกี่ยวมือไม่ทันหรอกไม่ได้หรอกมันร้อน
มันร้อน
เดี๋ยวคนเป็นลม
ครับผม
จ้า
วันหนึ่งนี่ให้กินเยอะไหมครับคุณยาย
ก็เยอะจ้ะสองคันรถนี่
2 คันรถ
จ้ะ
ตอนเช้าก็คือเอาไปผูกข้างนอกเนาะ
จ้ะเอาไปปลูกข้างนอก
เที่ยงอย่างนี้ก็เอากลับคอกคืน
เอากลับเข้าคอกคืนแล้วก็
แล้วก็ให้กินหญ้า
จะให้กินหญ้า
อ๋อครับผม นี่หญ้าตามคันนาหรือว่ายังไงครับคุณยาย
ตามคันนาค่ะ
แต่ว่าหญ้าปลูกของคุณยายก็เยอะนะ
จ้ะ ก็มีอยู่นะยาปลูกของยาย
ครับผม แล้วทำไมยังต้องไปตัดหญ้าตามคันนาครับคุณยาย
ก็ให้มันข้าวมันโล่งเราเดินง่ายเวลาเราเดินไปดูข้าวดูอะไรนะจ๊ะ
อ๋อ ครับผม
จ้า
โอ้แสดงว่ามันก็เป็นการทำความสะอาดที่นาไปด้วยเนาะอ๋อครับผม
คันนา จ้า
อันนี้คือหญ้าธรรมชาติเลยนะผู้ชมครับ
จ้านี่ หญ้าธรรมชาติเอาไปให้วัวกินค่ะ
ไม่ต้องผสมอะไรเลย
จ้าไม่ต้องผสมอะไรเลยค่ะ
มันกินไหมครับคุณยาย
กินเองเลยจ้ะ
ยินดีมากๆตอนเช้าก็ เอาออก
เอาออก
ตอนเที่ยงก็เอาเข้ามากินหญ้า
เอาข้าวร่ม
ครับผม
สงสารเขาให้เขาร้อนมาก
อืม แล้วตอนบ่ายๆล่ะครับคุณยาย
ตอนบ่ายๆมันแดดมันร้อนเนาะเขาก็กินเสร็จแล้วเขาก็นอน
อ๋อ นอน
จ้ากินน้ำเขาก็นอนพักผ่อน
นอนจริง
จ้านอนจริงๆ
ๆ วัวได้นอนนี่ดีไหม
ก็ยายก็ว่าดีนะ มันก็พักผ่อนของมันไป
อืม
แต่ว่าถึงเวลานะ ถึงเวลาเขาก็ เราก็เอายามาให้เขากินสัก
ครับผม
3 โมง 4 โมงอะไรนี้จ้ะ
อ๋อ แสดงว่าของคุณยายนี่ก็คือให้กินให้นอนเป็นเวลา
จ้ะ ก็ให้กินให้นอนเป็นเวลา
ดีไหม
ก็จะว่าดีต่อคนก็ดีจะว่าดีต่อสัตว์ก็ดีนะเพราะเราฝึกเขา
อืม ครับผม
ให้เขากินเป็นเวลาบางทีเราไปธุระเรากลับมาเย็น ก็ให้เขารู้เวลาไง
อืม
จ้ะ
ครับผม แสดงว่าตอน กินหญ้าตอนเที่ยงเสร็จแล้วเนี่ยจากบ่ายไปจนถึง4 โมงเย็นนี่ก็คือจะให้พักผ่อนนอน
จ้ะให้เขานอน
ถ้าคนไม่อยู่ก็คือได้พักผ่อนเหมือนกัน
ได้พักผ่อนจ้ะ
อ๋อ ส่วนตอนเย็นมาก็จะเอาหญ้าหรือฟางให้กิน
จะเอาจ้าฟางให้กินจ้ะ
โอ้ ดีนะคุณยายนะ
จ้ะ
จัดการดีมากเลย แล้วเวลาวัวไม่สบายสังเกตอาการยังไงบ้างครับ
สังเกตอาการ เวลาวัวไม่สบายเราจะรู้ว่าเขามีขี้มูกไหลไหมอะไรไหมเพราะว่าเขาก็จะแสดงอาการเหมือนคนเรานั่นแหละ
อืม
คือเขา ถ้าเขาเป็นไข้เป็นอะไรน้ำมูกเขาจะไหล
ครับผม
จ้ะแล้วเขาจะซึม
อ๋อ
ถ้าเขาซึมอ่ะเราว่าเขาไม่สบายหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอย่างนี้นะจ้ะ
ครับผมอ๋อ แสดงว่าให้ดูอาการลักษณะนี้เนาะ
จ้ะ
ครับผม ยายครับเห็นคุณยายเลี้ยงรอบนี้เลี้ยงวัวลูกผสมเนาะ
จ้ะ
คุณยายเคยเลี้ยงวัวพื้นบ้านมาก่อนไหมครับ
เคยค่ะ
แล้วทำไมไม่เลี้ยงสายพันธุ์นั้นครับหรือว่ายังไง
ก็คือว่าสายพันธุ์นั้น คนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่า มันไม่สวยสวยพันธุ์นี้ไม่ได้ก็เลยโละทิ้งค่ะ
อืม ครับผม แล้วไอ้วัวพื้นบ้านของเราเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างครับเท่าที่เจอมา จากประสบ
ไอ้วัวพื้นบ้านเรา
จากประสบการณ์นะ
ไอ้นั้นมันก็ดีนะมันไม่ค่อยเป็นโรคเป็นอะไรแล้ว ลูกมัน ได้ลูกเร็วอ่ะคือมันได้ลูกเร็ว
อืม
เร็วกว่าพวกนี้อีก
ครับผมหนึ่งมีลูกง่าย
จ้ะ จ้ะลูกง่าย
สองไม่เป็นโรค
จ้ะ
แล้วการกินการอยู่ง่ายไหมวัวพวกนั้น
ง่ายพวกนั้นง่ายง่ายกว่าพวกนี้อีกพวกนี้มันยังเลือกนะเลือกกินนะ
อ๋อ เลือกกินเหมือนกัน
จ้ะแต่ว่าพวกนั้นมันไม่เลือกนะอะไรมันก็กิน
อ๋อ ครับผม
จ้ะ
เพียงแค่ว่า คุณตาคุณยายชอบให้เลี้ยงอย่างนี้
จ้ะ
อ๋อ ราคาแตกต่างกันเยอะไหมครับ
จ้ะราคาแตกต่างค่ะ
อันไหนแพงกว่ากันครับคุณยาย
อันนี้แพงกว่า
อ๋ออันนี้แพงกว่า
จ้ะ
ครับผม อันนี้คือดอกดาวเรืองของคุณยายเนาะ
จ้ะ
คุณยายใช้ไล่ยุงในคอกวัว
ไล่ยุง ไล่ยุงในคอกวัวค่ะ
ทำยังไงครับคุณยาย
เนี่ย ยายจะเอาไปอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยเอาไป โรยที่คอกวัวค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ทำไมถึงเอาไปโรยแล้วไม่มียุงไม่มีอะไรครับคุณยาย
ก็กลิ่นมันฉุนมั้งคะ
กลิ่นมันฉุน
จ้ะ คงสงสัยยุงมันไม่ชอบแล้วดาวเรืองว่าง
อืม แล้วแมลงแมลงไปด้วยไหมครับ
ทีนี้มันก็ไปนะจ้ะจ้ะ
กลิ่นน่าจะฉุนแรงนะคุณยาย
จ้ะ
แมลงวันยุงน่าจะ
น่าจะ
ไม่อยู่เนาะ
จ้ะ
แต่เท่าที่ทำนี่ดีขึ้น
ก็ดีขึ้น
ทำยังไงครับคุณยาย
เนี่ยทำอย่างนี้เลย
อ๋อโยนไปเลย
จ้า ไม่ต้องทำอะไรหรอก
แต่ส่วนมากมันก็จะดมก่อนเนาะ
ส่วนน้ำมันดม
พอดมเสร็จแล้วมันก็ไม่กิน
จ้า
อ๋อ นั่นผู้ชมครับอ๋อโยนให้ทั่วคอกเลย อ๋อ เดี๋ยวกลิ่นออกเอง
จ้า
เดี๋ยวแมลงวันเดี๋ยวยุงออกเอง
จ้าพอมันย่ำไปย่ำมาแล้วมันก็ กลิ่นมันก็ออก
อ๋อนั่นเริ่มเหยียบแล้วนะคุณยายเนาะ
จ้า
แสดงว่าถ้าเกิดว่าวัวเหยียบต้นดาวเรืองที่เราโยนไว้เนี่ยมันจะมีพวกเหมือนกับน้ำออกมาเนาะ
จ้า
แล้วกลิ่นมันก็จะฉุน
จ้า
แมลงวันพวกยุงก็จะไม่อยู่ไม่ต้องจุดไฟไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องค่ะ อย่างนี้แหละแบบนี้ธรรมชาติสบายสบายแค่กางมุ้งให้เขา
ครับผม <laughs> ก็คือโยนเสร็จแล้วปุ๊บ
<laughs> จ้ะ
ตอนเย็นมาก็ปิดมุ้ง
จ้าปิดมุ้ง
ไม่มียุงไม่มีแมลงวันเลย
จ้า
อ๋อ
ไม่มีค่ะ
ครับผม แสดงว่าปลอดภัยกับวัว
จ้า
แล้ววัวไม่กินด้วยนะคุณยายเนาะ
จ้า ธรรมชาติสุดๆแล้วค่ะ
อืม
แบบนี้
ครับผมไม่ต้องจุดไฟด้วยนะคุณยายเนาะ
จ้ะจ้ะ
โอ้เยี่ยมเลยนะผู้ชมครับนี่ถ้าใครเอาไปทำต่อก็ทำได้นะครับดอกดาวเรืองนะคุณยาย
จ้ะ
ครับผม